สวัสดีครับพี่น้องชาววัว ในระยะ 3-4 ปีหลังมานี้นะครับ วงการวัวควายบ้านเราเนี่ยมีแต่ข่าวร้ายเลยนะครับราคาวัวตกต่ำโรคระบาดก็มากมายนะครับผู้คนก็เลิกเลี้ยงทยอยขายทิ้งกันไปเป็นส่วนมากแล้วนะครับยังไม่เห็นมีโอกาสยังไม่เห็นมีแนวโน้มเลยว่าสถานการณ์ทางด้านราคาเนี่ยจะดีขึ้นในเร็ววันนี้นะครับอันที่จริงแล้วก็ยังไม่เห็นมีแนวโน้มเลยว่าจะดีขึ้นเมื่อไหร่นะครับภาครัฐเองก็เมินเฉยนะครับเมื่อมีการถูกกระตุ้นถูกเรียกร้องมากๆก็ออกมาตรการแบบว่าอิหยังวะมาให้เราได้เกาศีรษะอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจแล้วก็ท่ามกลางกระแสข่าวที่เชิงลบอยู่ตลอดเวลานะครับผมกลับยิ่งมั่นใจว่าการลงทุนสร้างฟาร์มเลี้ยงวัวเนื้อนะครับเพื่อผลิตเนื้อวัวจำหน่ายนะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วก็มีความเป็นไปได้มีโอกาสที่จะสำเร็จสูงนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรม วัวควายบ้านเราในปัจจุบันนี้นะครับส่วนใหญ่เลยนะครับมากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเกิดมาจากตัวเกษตรกรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าก็ไม่มีเกษตรกรท่านใดเลยนะครับที่จะตระหนักเรียนรู้และก็แก้ไขในจุดนี้นะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวทั้งหมดนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันนะครับแต่ถ้าเรามองในแง่มุมหนึ่งพวกเขาก็เป็นคู่แข่งของเราเหมือนกันนะครับลองคิดดูนะครับผมเลี้ยงวัวขายเกษตรกรลุงเอป้ากอไก่น้าขอไข่ก็เลี้ยงวัวขายเหมือนกันเมื่อเราทั้งหมดเนี่ยเอาวัวไปขายที่ตลาดนัดเราก็จะต้องไปแข่งขันราคากันใช่ไหมครับผู้ซื้อเนี่ยเขาก็จะเลือกตั้งแต่วัวตัวไหนดีตัวไหนสวยใครสวยกว่าสมมุติว่าผู้ซื้อเนี่ยเขาจะซื้อแค่ตัวเดียวแต่คนขายมีทั้ง4คนใช่ไหมครับคนขายทั้ง4คนก็ต้องแข่งกันนะครับแข่งกันทั้งเรื่องของคุณภาพตัววัวแล้วก็ในเรื่องของราคาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยราคาก็จะมาก่อนนะครับถ้าราคาได้เขาถึงจะไปดูว่าวัวเนี่ยดีหรือเปล่านะครับดังนั้นเมื่อเกษตรกรส่วนใหญ่อ่อนแอนะครับแต่เราเนี่ยเข้มแข็งเราก็สามารถเอาชนะการแข่งขันได้อย่างไม่ยากใช่ไหมครับประชากรวัวในประเทศไทยนะครับปัจจุบันเนี่ยมีเกือบ10 ล้านตัวนะครับ 80% ของ เกือบ10 ล้านตัวหรือประมาณ8 ล้านตัวเนี่ยนะครับเป็นวัวเนื้อคนละตลาดกับตลาดที่ผมกำลังทำอยู่นะครับนั่นหมายความว่า ตลาดที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยนะครับจะมีประชากรแค่ไม่เกิน2 ล้านตัวนะครับถือว่ายังมีโอกาสนะครับประชากร2 ล้านตัวเนี่ยถ้าพูดถึงวัวเนื้อจริงๆก็มีประมาณแค่ 500,000 ตัวต่อปีเท่านั้นเองแหละครับนอกจากนั้นแล้วนะครับตลาดเนื้อวัวซากเย็นเนี่ยนะครับวัวไขมันแทรกเนี่ยเป็นตลาดที่กำลังมีการขยายตัวทางด้านการบริโภคอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งตรงกันข้ามกับตลาดเนื้อแดงเนื้อเขียงนะครับที่ความต้องการในการบริโภคเนี่ยก็มีแนวโน้มลดลงทุกปีนะครับเมื่อเรามองไปถึงการกระจายตัวของประชากรวัวทั่วประเทศไทยนะครับอันดับ1อันดับ2เนี่ยก็จะอยู่แถวเขตภาคอีสานนะครับจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นที่ตั้งของฟาร์มของผมนะครับจะมี ประชากรวัวอยู่ประมาณ 600,000 ตัวนะครับซึ่งปีที่แล้วก็เป็นอันดับ1นะครับแต่ปีนี้ก็ตกมาอยู่อันดับ2นะครับโดยประชากรวัวของนครราชสีมาก็แซงขึ้นมานะครับแต่สิ่งที่เป็นจุดสังเกตก็คือจังหวัดสุรินทร์นี่นะครับเป็นหนึ่งในจังหวัดใหญ่ที่มีประชากรวัวมากอันดับต้นๆแต่ว่าไม่มีการเพิ่มของประชากรวัวนะครับ นั่นหมายความว่ามีการควบคุม demand supply ได้เป็นอย่างดีนะครับพี่น้องคงจะทราบกันดีนะครับว่าราคาเนี่ยมันก็เป็นผลสะท้อนมันก็เป็นการทำงานของกลไก อุปสงค์อุปทานนะครับถ้าอุปสงค์เนี่ยมีสูงอุปทานมีน้อยราคาก็สูงนะครับแต่ถ้าอุปสงค์หรือว่าความต้องการเนี่ยมีต่ำแต่ว่า อุปทานหรือว่าการตอบสนองเนี่ยมีสูงราคาก็จะตกต่ำนะครับการที่ประชากรวัวในจังหวัดสุรินทร์นะครับไม่มีการเพิ่มเติมนั่นหมายความว่าการควบคุมอุปทานนะครับหรือว่าความสามารถในการตอบสนองต่อความต้องการของตลาดนั้นนะครับก็เริ่มสัมฤทธิ์ผลแล้วนะครับเมื่อจำนวนวัวลดลงเมื่อไหร่นะครับราคาก็จะดีขึ้นแน่นอนนะครับจากการวิเคราะห์ของผมนะครับผมเชื่อว่าสาเหตุที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยสามารถควบคุมประชากรวัวเอาไว้ได้นะครับไม่ให้เพิ่มขึ้นทั้งที่มีประชากรวัวในหลัก 6-7 แสนตัวนี่นะครับก็เพราะว่าจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนิยมเลี้ยงวัวเนื้อนะครับก็คือวัวสายพันธุ์ชาโรเล่เป็นหลักนะครับตลาดส่งออกที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือประเทศเวียดนามนะครับประเทศเวียดนามเนี่ยเขาต้องการวัวเนื้อนะครับดังนั้นเนี่ยวัวชาโรเล่จึงตอบโจทย์ความต้องการของนายห้างเวียดนามได้เป็นอย่างดีนะครับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนิยมหาวัวแม่พันธุ์ชาโรเล่นะครับเอามาขุนให้อ้วนเป็นวัวเนื้อนะครับแล้วก็ขายให้ในห้างเวียดนามนะครับนี่จึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ประชากรวัวของจังหวัดสุรินทร์นั้นไม่เพิ่มขึ้นในรอบปีที่ผ่านมานะครับผลที่เกิดขึ้นทันทีนะครับเมื่อเราเอาวัวแม่พันธุ์เนี่ยมาขุนเป็นวัวเนื้อแล้วก็ขายออกไปนะครับก็คือจะไม่มีวัวเกิดใหม่นะครับเมื่อไม่มีวัวเกิดใหม่ประชากรก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับง่ายๆแค่นั้นเองแต่ปัจจุบันเนี่ยที่ยังเห็นผลไม่ชัดเจนก็เนื่องจากว่ามีวัวจากต่างจังหวัดนะครับเข้ามาขายในตลาดของจังหวัดสุรินทร์อยู่นะครับการที่มีวัวจากต่างจังหวัดเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับจะไม่ทำให้ประชากรวัวของจังหวัดสุรินทร์นั้นเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับก็เพราะว่าวัวที่เข้ามานั้นจะเข้ามาเพื่อขายนะครับแต่มันจะไม่ทำให้ประชากรวัวในจังหวัดสุรินทร์นั้นลดลงไปได้อย่างรวดเร็วตามที่ควรจะเป็นนะครับจังหวัดที่มีประชากรวัวเพิ่มขึ้นและก็เป็นจังหวัดที่มีประชากรวัวมากที่สุดในประเทศในปัจจุบันนี้นะครับก็คือจังหวัดนครราชสีมานะครับสาเหตุที่จังหวัดนครราชสีมานะครับมีประชากรวัวเพิ่มขึ้นก็เพราะว่า เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานั้นนะครับจะนิยมเลี้ยงวัวฝูงแต่ละฝูงก็จะมีประชากรมีจำนวนวัวตั้งแต่30ตัวขึ้นไปนะครับอาจจะสูงขึ้นไปถึงหลายร้อยตัวเลยก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก100ตัวนะครับการเลี้ยงวัวฝูงแล้วก็ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับจะมีประสิทธิภาพในการ ขยายพันธุ์ในการผสมพันธุ์สูงนะครับนั่นก็เป็นเหตุให้ประชากรวัวของจังหวัดนครราชสีมานั้นสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเขตจังหวัดนครราชสีมานั้นนิยมเลี้ยงวัวสายพันธุ์บรามันนะครับซึ่งวัวสายพันธุ์บรามันนั้น วัวเพศเมียเนี่ยก็จะ ไม่เป็นที่นิยมของพ่อค้าเวียดนามสักเท่าไหร่นะครับเพราะวัวตัวเมียบรามันนะครับเมื่อเอามาขุนแล้วเนี่ยจะได้เนื้อน้อยนะครับจะขึ้นช้านะครับจะเป็นวัวโครงวัวกระดูกเสียมากกว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาของอุตสาหกรรมเนื้อวัวในบ้านเรานะครับให้ยั่งยืนเนี่ยจะต้องเริ่มต้นจากข้อ1นะครับเกษตรกรเนี่ยจะต้องปรับเปลี่ยนทัศนคตินะครับปัจจุบันเกษตรกรในบ้านเรานิยมเลี้ยงวัวเอากระดูกเอาหนังนะครับเราเลี้ยงวัวสองหน้าก็คือคาดหวังทั้งความสวยงามแล้วก็คาดหวังว่าจะได้เนื้อด้วยนะครับแต่ความสวยงามนั้นมันไม่ตอบโจทย์อุตสาหกรรมเนื้อนะครับแล้วก็สายพันธุ์ที่เราเลี้ยงนั้นมันก็ให้เนื้อที่ไม่ตอบโจทย์กับอุตสาหกรรมเนื้ออีกเช่นกันนะครับในเมื่อลูกค้าซื้อวัวจากเรานะครับคาดหวังว่าจะได้เนื้อนะครับเราก็ต้องเลี้ยงวัวสายพันธุ์ที่ให้เนื้อมากๆถึงจะได้เปรียบนะครับวัวสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงที่สุดในบ้านเราก็คือวัวลูกผสมบรามันนะครับซึ่งวัวบรามันนั้นจะมีอัตราซากอยู่ที่ประมาณ 45% นะครับในขณะที่วัวเนื้อที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทยนะครับอย่างสายพันธุ์ชาโรเล่เนี่ยจะให้เปอร์เซ็นต์ซากอยู่ที่ 53% นะครับโดยประมาณนะครับถ้าวัวทั้งสองสายพันธุ์นี้นะครับขุนอ้วนตัวเท่าๆกันนะครับน้ำหนักประมาณ500กิโลกรัมเนี่ยวัวลูกผสมชาโรเล่จะให้เนื้อมากกว่าวัวลูกผสมบรามันไม่น้อยกว่า50กิโลกรัมนะครับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือถ้าลูกค้าซื้อวัวเรานะครับแล้วไปทำเนื้อขายนะครับเขาซื้อวัวลูกผสมชาโรเล่ไปเนี่ยเขาจะได้เนื้อเพิ่มขึ้นมา60กิโลกรัมซึ่งสามารถเอาไปขายแล้วก็ทำกำไรให้เขาได้มากกว่าวัวลูกผสมบรามันนะครับตรงนี้เป็นผลประโยชน์ที่ผู้ซื้อของเราลูกค้าของเราเนี่ยเขาจะได้ทันทีนะครับฉากทัศน์ที่มันจะเกิดขึ้นก็เป็นดังนี้นะครับเกษตรกรคนหนึ่งเลี้ยงวัวบรามันได้น้ำหนัก500กิโลกรัมนะครับก็เอาเข้าตลาดอีกคนหนึ่งก็เลี้ยงวัวชาโรเล่ได้น้ำหนัก500กิโลกรัมเหมือนกันก็เอาเข้าตลาดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะมี2อย่างนะครับอย่างแรกเนี่ยถ้าราคาเท่ากันนะครับในห้างเวียดนามมานะครับเขาจะชี้เลยว่าถ้าเขาจะซื้อได้แค่ตัวเดียวนะครับเขาจะซื้อที่ชาโรเล่เลยดังนั้นคนที่เลี้ยงชาโรเล่ก็จะได้ขายคนที่เลี้ยงบรามันก็จะไม่ได้ขายนะครับอีกฉากทัศน์ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือถ้าเกิดไม่กำหนดที่ราคาไม่เท่ากันเขาก็จะให้ชาโรเล่มากกว่าเขาก็จะให้บรามันถูกกว่าเกษตรกรที่เลี้ยงวัวชาโรเล่ก็จะได้กำไรมากกว่าเพราะว่าขายได้ราคาสูงกว่านะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตามตลาดนัดวัวควายแถวจังหวัดสุรินทร์แถวอุบลราชธานีในตอนนี้นะครับถ้าใครไม่เชื่อก็สละเวลาสักนิดหนึ่งนะครับเข้าไปที่ตลาดแล้วก็ไปสังเกตพฤติกรรมของ พ่อค้าแม่ค้าของนายฮ้อยของนายห้างที่เขาค้าขายกันอยู่ในตลาดนะครับเราก็จะได้รับคำตอบทั้งที่มันมีเรื่องราวมันมีหลักฐานที่เป็นเชิงประจักษ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่เกษตรกรส่วนใหญ่ในบ้านเรานะครับก็ยังไม่ได้มีการปรับตัวกันนะครับยังยึดติดกับแนวทางเดิมๆสายพันธุ์เดิมๆอยู่นะครับสุดท้ายก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้สุดท้ายก็ได้แต่เฝ้ารอให้ทางรัฐบาลทางราชการเนี่ยออกมาช่วยเหลือนะครับช่วยไปก็เดี๋ยวก็วนกลับมาเกิดปัญหาเดิมอีกนะครับสุดท้ายแล้วเกษตรกรเนี่ยก็จะกลายเป็นฐานเสียงให้กับการเมืองนะครับนั่นก็คือเวลามีปัญหาทีก็ไปให้นักการเมืองช่วยทีนะครับก็วนอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะครับการเมืองของเราก็จะไม่พัฒนาไปเสียทีนะครับเศรษฐกิจบ้านเมืองของเราก็จะไม่สามารถพัฒนาไปได้ไหนไกลนะครับก็เพราะว่าวนลูปกันอยู่แค่นี้แหละครับผมดูรายละเอียดของผู้ติดตามของช่องผมนะครับท่านผู้ชมของช่องผมนี่นะครับ มากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นคนที่ถือว่ารุ่นใหม่นะครับคืออายุ 25 ถึง 40 ปีนะครับผมมีความเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็ต้องอาศัยคนรุ่นใหม่อย่างท่านผู้ชมของผมเหล่านี้เลยนะครับที่จะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ อุตสาหกรรมเนื้อวัวในบ้านเราได้เกษตรกรรุ่นแม่รุ่นพ่อของเรานะครับก็ต้องยอมรับว่าไม่สามารถแก้ไขอะไรกันได้แล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะเริ่มเลี้ยงวัวอยากจะทำฟาร์มวัวนะครับผมมีแนวทางเอาไว้ให้พิจารณาดังนี้นะครับ1นะครับอันดับแรกเลยให้เลี้ยงวัวเนื้อนะครับจะต้องพิจารณาให้เลี้ยงวัวเนื้อนะครับอย่าเลี้ยงวัวสองทางอย่าคาดหวังว่าจะได้ความสวยงามนะครับให้เลี้ยงวัวเนื้อเป็นหลักเพราะว่าวัวเนื้อเนี่ยยังไงมันก็ขายได้นะครับแล้วมันก็จะไม่หลงทางนะครับอย่างที่2นะครับหลีกเลี่ยงวัวงามวัวสายพันธุ์นะครับเพราะว่าเรามือใหม่นี่นะครับเราเลี้ยงวัวงามวัวสายพันธุ์เนี่ยเราไม่มีตลาดรองรับนะครับเพราะว่าความน่าเชื่อถือของเรานั้นไม่มีการขายวัวงามวัวสายพันธุ์เนี่ยจะขายให้ได้สำเร็จขายให้ได้ราคานะครับเราต้องมีความน่าเชื่อถือเราจะต้องมีประวัติเราจะต้อง มีคนรู้จักในวงการนะครับเราถึงจะสามารถขายได้แล้วก็ขายได้ราคานะครับเกษตรกรคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาเริ่มเลี้ยงวัวนะครับ ไม่สามารถที่จะขายได้ราคาอย่างแน่นอนนะครับมีคนที่มีเงินมีทุนจำนวนไม่น้อยนะครับที่เริ่มเข้ามาเลี้ยงวัวในระยะ 3-4 ปีมานี้นะครับโดยอาศัยว่าตัวเองมีทุนนะครับก็ อยากจะเลี้ยงวัวสายพันธุ์เพราะว่าเห็นว่าขายได้ราคานะครับก็ลงทุนสร้างฟาร์มสวยๆงามๆนะครับลงทุนซื้อแม่พันธุ์ราคาหลายแสนเข้ามานะครับสุดท้ายก็ไปไม่ได้นะครับขายของไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนอยู่ดีนะครับอันดับที่3ก็คือจะต้องเลี้ยงวัวที่มีต้นทุนต่ำนะครับวัวที่มีเฟรมใหญ่มีต้นทุนสูงมากนะครับและอย่าคิดว่าซื้อแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆมาเลี้ยงแล้วลูกวัวเนี่ยก็จะใหญ่ตามนะครับแม่พันธุ์บางตัวก็ให้ลูกตัวใหญ่นะครับแต่แม่พันธุ์ตัวใหญ่บางตัวก็ให้ลูกตัวไม่ใหญ่นะครับเฟรมวัวที่เหมาะสมนะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณ400กิโลกรัมสำหรับวัวแม่พันธุ์นะครับแนวทางที่4ก็คือหาซื้อวัววัยรุ่นนะครับวัวสาวมาเลี้ยงนะครับแทนที่จะเป็นวัวแม่ลูกนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนั้นราคาวัวค่อนข้างถูกนะครับการที่เราเลี้ยงวัวสาววัววัยรุ่นนี่นะครับ เราต้องเลี้ยงระยะเวลาประมาณ 1-2 ปีนะครับกว่าเขาจะสู่วัยเจริญพันธุ์แล้วก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณ 1 ปีกว่าจะมีลูกวัวนะครับแล้วก็เราก็ต้องเลี้ยงอีกอย่างน้อยปีครึ่งนะครับเราถึงจะขายลูกวัวได้ ซึ่งเราก็จะต้องใช้เวลาอีก 4-5 ปี ในระยะเวลานี้นะครับ ดูเหมือนว่ามันเป็นการช้า แต่นั่นหมายถึงว่ามันก็เป็นโอกาสให้เรารอให้ราคามันเพิ่มขึ้นได้นะครับ ตอนนี้วัวราคาถูกขายไปก็ขาดทุนอยู่ดีนะครับ แต่อีก 4-5 ปีข้างหน้าราคาวัวจะดีขึ้นนะครับ ดังนั้นขายตอนนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสที่เราจะได้กำไรสูงกว่านะครับ ก็ฝากเอาไว้พิจารณานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ